วันนี้มาพบกับเมนูล้างตู้เย็นกันค่ะ ในเมนูผัดพริกแกง เริ่มต้นใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วนำเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้มาผัดกับน้ำมันให้หอมค่ะ ใส่เนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดกับเครื่องแกงให้หอมค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพริกแกงสำเร็จค่ะ นำมาผัดคุลีคุลีให้มันเข้ากันนะคะ ตามด้วยซอสหอย เครื่องปรุงรสและน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปผัดรวมกันค่ะ สำหรับใครไม่ชอบถั่วฝักยาวไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือบางครอบครัวอาจจะใส่หน่อไม้แทนถั่วฝักยาวก็ได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันจนเกิดความหอมเล็กน้อย ก็ใส่ใบโหระพาลงไป เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เมนูผัดพริกแกงหมูของเรา